สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel นุชซี่นะครับ ผู้จัดการวงแพรวพราว ล่าสุดก็เดือดเลยนะครับต้องใช้คำว่าเดือด สวนถึงคนที่ชอบแขวะ นะครับคือสวนกลับไปเลยอะ เพราะว่าคนแขวะคนเสี้ยมคนพร้อมที่จะลบนะฮะไม่ได้บวกนะครับลบเพราะว่าคนที่เข้ามาเม้นไม่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าพวกปล่อยพลังลบนะฮะ เหมือนจะบวกเหมือนจะดูดีนะ แต่โดนเขาแขวะกลับนะครับเขาไม่ยอมนะ อยู่ดีๆไปด่าเขาอะ แปลวๆเนี่ยจะขยับตัวไปไหนเนี่ยก็เป็นดราม่าตลอดจะเคลื่อนไหวจะทำอะไรนะครับเป็นดราม่าตลอดเลย สวนกลับก็ดีเหมือนกันครับนุชซี่ จัดมาเลยจัดไปเลยนะครับ คือสะเทือนโซเชียลมากๆอ่ะสำหรับ นุชซี่นะผู้จัดการวงแพรวพราวแสงทองคือเดือดเลยนะครับโพสต์สวนนิ่มๆแต่แซบถึงคนที่ชอบแขวะไอ้พวกแขวะพวกเสี้ยมเนี่ย นะขายน้ำปั่นไอ้ ขายนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับพวกไม่มีผลประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ในสังคมนะครับหรือชอบละลานผู้อื่นชอบว่าคนอื่นในทางเสียหายหาย เขาจะขยับไปตรงไหนก็ว่าเขาด่าทอเขาสารพัดข่าวเสียมาใส่เขานะครับข่าวไม่ดีมาใส่เขา เรื่องดีๆไม่เคยเอามาใส่ มีแต่โจมตีมีแต่ว่าร้ายเพราะอิจฉาเขาหรือเปล่านะ บอสแพรวซันเนี่ยทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยนะฮะผิดจริงๆจะผิดไปถึงไหนจะเอาผิดไปถึงไหน จะให้เขาผิดให้ได้จะให้เขาเลวให้ได้เลยใช่ไหมครับ คือทำเอาแฟนๆเนี่ย ตาโตเลยนะหลังนุชซี่เนี่ยผู้จัดการหมอลำชื่อดังแพรวพราวแสงทองออกมาโพสต์ข้อความเดือดกลางโซเชียลสวนกลับกลุ่มคนที่ตามแขวะบอสแพรวนะ แล้วก็บอสซันด้วยอ่ะพวกน้องซันไปอีกคนหนึ่งพวกน้องซันก็โดน คือ ไม่มีพักเลยอ่ะ คือจะทำอะไรก็โดนตลอดเลยคู่นี้นะเอองงอ่ะขายของก็โดนงงไหมครับงงเนาะ มันงงจริงๆนะฮะไม่เข้าใจตั้งแต่โมเมนต์หยอกน้องในวงก็ว่าสมภารจะกินไก่วัดเออแต่ละอย่างนะครับที่ ประโคมใส่เข้ามา toxic จริงๆเลยนะฮะแต่ละคน พอหยอกน้องพีก็หาว่าห่วงน้อง นะครับ หยอกนักร้องชายก็ไม่รอดโดนเหน็บ ไม่แมนอีกนะครับ ถ้าเดินท่านั่งธรรมดาก็บอก acting ไม่ธรรมชาติ มีคลิปหวานๆกับบอส ก็หาว่าสร้างภาพหวังรวยทางลัด แค่เช็ดเหงื่อให้กันบนเวทียังไม่วายโดนเม้นว่ามีดีแค่นี้ เห็นไหม ไม่เข้าใจเลยครับ นุชซี่เนี่ยถึงกับลั่นเลยคนเราจะเอาอะไรกันนักหนาแกก็เป็นมนุษย์เหมือนกันมีหัวใจมีเหนื่อยมีอึเหมือนกันนะครับพร้อมทิ้งท้ายแบบนิ่มๆแต่ ถูกใจนะว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องแวะเวียนมาเม้นบล็อกเพจไปเลยจ้ะ นะจะได้มีความสุขมากขึ้น คือโพสต์เนี่ยทำเอาชาวเน็ต อย่างที่บอกอะแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรเนาะสองบอสเนี่ยก็คือจะมี ฝ่ายทางฝั่งฝั่งทางนู้นน่ะนะ แยกเป็นสองฝ่ายสองฝั่งนะครับดราม่าเนี่ย จะไปจบตรงไหนไม่รู้แต่ยิ่งปะทะยิ่งปะทุ <laughs> ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อดิวจะพูด อีกบริบทหนึ่งแล้วกัน การทำงานเนี่ยยิ่งเป็นคนดังนะครับยิ่งเป็นคนที่สังคมต้องการแล้วก็ เราได้สร้างสิ่งดีๆให้กับคนที่เขารับชมมันจะมีคนที่เขาคอย support ที่เขาชอบแพรวกับซันเนี่ย เอส แอนด์ พี อ่ะ เขาพร้อมอยู่แล้วที่จะช่วยเหลือที่จะ support ที่จะเป็นกำลังใจให้คนที่คิดดีคิดบวกคนที่เขารักก็มีครับ ส่วนคนไม่ชอบนะฮะ เวลาจะขยับตัวไปไหนว่าเป็นสมภารกินไก่วัดบ้างห่วงน้อง acting ไม่ดีบ้างโดนเหน็บไม่แมนแต่งตัวโป๊สร้างภาพหวังรวยทางลัดอะไรอย่างเงี้ยน้องซันเป็นแมงดามาเกาะแพรวๆผู้หญิงหลายใจผู้หญิงหลายผอ คือแบบโอ้แต่ละอย่างนะฮะคือแบบมันมัน มันสะเตือนใจจริงๆเลยนะฮะ <laughs> นะครับไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจอะไรก็ตามแต่ที่มันมาพร้อมกับสิ่งที่ไม่ดีก็ถือว่ามันเป็นขยะแล้วกันนะเขาคงจะเอามาทิ้งผิดที่นะครับคือทิ้งไม่ลงถังอ่ะทิ้งเกะกะเรี่ยราดเราก็เดินข้ามไปนะไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปแตะแล้วติดเชื้อโรคครับ เดินข้ามไปเลย นะเพราะว่าเชื้อโรคยังไงก็คือเชื้อโรค คนมีความคิดสกปรกยังไงมันก็สกปรกอยู่ยันค่ำ ต่อให้มันจะแก้ไขเนี่ย มันก็คงไม่มาบอกเราหรอกว่ามันจะแก้ไข เพราะมันเป็นพวก บัวใต้ตมนะครับบอกให้นั่นแหละ แพรวพราวซันทำหน้าที่ของตัวเอง อย่างดีที่สุดแล้ว ไม่แลกนะครับเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะ เรามาดูเหล่าแฟนคลับมาบ้างนะฮะแฟนคลับที่เข้ามา ถ้าใช้กฎหมายน่าจะจบ นะอยากให้โดนกันจังตามว่าเขาไม่เลิกแซะไม่เลิกไม่ชอบก็จะแวะทำไมไม่เข้าใจเรื่องตัวเองเอาให้รอดก่อน เกลียดพวกว่าแพรวๆที่สุด นะครับเออนะ ก็มีคนรักนางเยอะเหมือนกัน ใช่ค่ะบางคู่มีผัวมีเมียแล้วได้กันก็มีข่าวสองวันจบแต่ไม่รู้เป็นอะไรแพรวๆเนี่ยข้ามปีแล้วยังไม่จบนะครับ ก็เพราะคนมันอิจฉาไง คนมันอิจฉามันก็ไม่จบมันก็ต้องการให้จมดินไงครับ ถูกไหม เราจับจุดอ่อน คนเหล่านี้ได้นะเพราะว่าคนเหล่านี้ เขาไม่ชอบเขาก็เหยียบเลย ไม่ต้องหาเหตุผลไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากขยะก็คือขยะ ขยะเนี่ยเมื่อมันทิ้งผิดที่มันทิ้งไม่ลงถังเราเห็นเราก็แค่เดินผ่าน ไม่ต้องไปหยิบขึ้นไม่ต้องไปจับเดี๋ยวติดเชื้อโรคนะครับ ทำไมถามหน่อยคนเราเนี่ย จะให้มันเลวเลยเหรอหรือยังไง ถ้าเกิดว่าแพรวพราวเลวได้สมใจคุณน้องซันเลวได้สมใจคุณคุณชนะเหรอคุณมีความสุขคุณสะใจเหรอ ไอ้ดีว่าคุณป่วยนะ คุณต้องไปรักษานะคุณต้องไปรับยานะครับเพราะว่าคนแบบนี้คือจิตไม่ปกติเห็นคนอื่นเดือดร้อนเห็นคนอื่นอยู่ในความทุกข์แล้วคุณสะใจ คุณแซะไม่เลิกคุณกัดไม่เลิกเขาจะไปกินข้าวที่ไหนกันจะทำอะไรเนี่ยคุณก็ไม่จบไม่สิ้น ก็สมควรนั่นแหละนะที่ ผู้จัดการนุชซี่เขาต่อกลับนะครับ เออนะไม่เข้าใจคนเราจะเอาอะไรกันนักหนาเห็นไหม นุชซี่เขาก็โพสต์แกก็เป็นมนุษย์เหมือนกันมีหัวใจมีเหนื่อยมีอื้อเหมือนกันเห็นไหมเขาก็แบบ พูดให้เป็นสัจธรรมในชีวิตอะ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันเกิดขึ้นกินนอนทำงานพักผ่อนเที่ยว มีความสุขป่ะวะ จะเครียดทำไมอะ จะต้องเหนื่อยอะไรกับคอมเมนต์ลบๆอะจะเอาสิ่งไม่ดีไปสาดใส่เขา คุณไปดูแลฝั่งคุณให้ดีก่อนนะครับต่างคนต่างอยู่ดีที่สุด และไม่ต้องมาสร้างดราม่าอะไรทั้งนั้น ใช้ชีวิตในแบบของคุณไป ศิลปินน่ะเป็นธรรมดาอยู่แล้วมีคนรักคนเกลียดเพราะว่าอยู่ในที่ที่มีคนเห็นเยอะนะครับ ที่ที่มีคนเห็นก็คือที่สว่าง ซึ่งเขาแตกต่างจากมนุษย์แบบเราเนาะตรงที่ว่าเรามีอาชีพของเราแต่เราก็ไม่มีคนรู้จักเยอะเหมือนศิลปินซึ่งศิลปินเนี่ยเขาต้องยอมแลกนะกับการโดนขุดคุยเรื่องราวกับการที่ใช้ชีวิตต่างๆใดๆที่มันจะมีทั้งด้านลบและด้านบวก ซึ่งแพรวกับซันเขาก็เตรียมใจแล้วโดยเฉพาะแพรวพราวเนี่ยโดนหนักกว่าซัน เพราะว่าบางคนเนี่ยเกลียดแพรวพราวแต่มาเกลียดซันอีกนะฮะ หาเหตุผลไม่ได้ไม่มีเหตุผล นะครับบางคนก็บอกว่ามีเหตุผลสิเหตุผลก็คือแพรวพราวเนี่ยเล่นชู้ นะครับ คนเราเนี่ยมันใช้ชีวิตนะครับ มันก็มีผิดพลาดมันก็มีขึ้นมีลง ลองเป็นตัวคุณมั่งดิคุณคิดมั่งสิ แม้กระทั่งบิ๊กฟินแลนด์เนี่ย คุณคิดว่า เขาขาวใสสะอาดบริสุทธิ์อย่างเงี้ยเหรอหรือยังไงครับทุกคนมีด้านขาวด้านดำทุกคนมีผิดพลาดและไอ้ความผิดพลาดเนี่ยมันจะสอนให้เราเนี่ยรู้จักการใช้ชีวิต และการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ต้องเดินต่อไปมันก็ต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้ตัวเราสบายใจและคนในครอบครัวอิ่มปากอิ่มท้อง ชีวิตลูกน้องในองค์กรนะครับ คนเราจะมองคนให้ดูที่ปัจจุบัน นะสมควรแล้วล่ะที่นุชซี่เขาเดือดอะนะไปแขวะไปว่าเขาเนี่ย อะไรกันนักหนาเนี่ยนะว่าจะไม่พูดแล้วนะ เดี๋ยวหาว่าเขา acting ไม่ธรรมชาติอีกนะครับ คุณเป็นครูสอนการแสดงเหรอหรือยังไง ฮะ คุณเท่ากับ คุณเท่ากับ อวตาร เราให้เกียรติคุณคุณขนาดไหนที่เราเรียกว่าคุณนะครับ เออไม่เข้าใจ คือเคลื่อนไหวอะไรก็โดนหมดอะ แปลกเนาะ แปลกมากๆคนอื่นก็เป็นนะศิลปินคนอื่นก็โดนแต่ไม่หนักเท่าแพรวพราว เนี่ย แอดดิวถึงเห็นใจนางเห็นใจในสิ่งที่เธอทำทุกวันนะครับเธอทำ เพื่อองค์กรเธอทำเพื่อ ลูกของเธอนะครับแต่คนก็ไปตีค่าราคาความคิดเธอในทางที่ลบในทางที่ไม่ดี คือจะให้เธอเลวให้ได้จะให้เธอผิดให้ได้ เห็นเธอออกมาพูดไหมล่ะ เธอโดนทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเห็นแพรวพราวออกมาชี้แจงอะไรไหมล่ะ คือเธอไม่สนใจไง จะให้เขาดิ้นเหรอหรือยังไงจะให้เขาเครียดเหรอเขาไม่สนใจ ก็เหมือนที่แอดดิวบอกแหละ ขยะยังไงมันคือคือขยะนะครับถ้าขยะมาโดนทิ้งผิดที่ผิดทางเราไม่ต้องไปเก็บครับเราข้ามไปเลย นะครับ ถูกไหมฮะ อ่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณนุชซี่แล้วกันผู้จัดการแพรวพราวเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินแพรวกับซันด้วยนะครับในทุกๆอย่างที่ทำเนี่ยแอดดิวมองว่าเขาทำดีที่สุดแล้วคนเรามองที่ปัจจุบันเนาะดูที่ปัจจุบันแล้วไม่ต้องไปขุดคุยอะไรที่เป็นอดีตที่มันผ่านไปแล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่เจริญแล้วนะครับคนที่มีปัญญาเนี่ยเขาก็จะมอง เหตุและผลในปัจจุบันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ